พวกเราห้องป ห้าทับห้าร่วมแรงร่วมใจกันแสดงละครเรื่อง เด็กหมอต้นยอดกตัญญู
ดินสอเหียน มันไปโรงเรียนน้อยนิดติด
นี่กระถินเธอคิดว่าจะเอาชนะฉันได้เหรอ อย่าหวังเลยเถอะเชอะ
นี่โซกี้ ฉันไม่คิดที่จะแย่งชิงรางวัลอะไรจากเธอเลยนะ
อ่าขยับมาอีกนิดนึงอ่าใกล้ๆประธานหน่อย
ฉันแค่อยากเอาเงินมารักษาแม่
ครับ
แม่ฉันป่วยเป็นโรคมะเร็ง เห็นใจฉันเถอะนะ เพราะเธอก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่
มะเร็งบ่ย่านย่าน
ขอร้องละนะโซกี้
ยิ่ง
เชอะก็เอาชนะทีมฉันให้ได้ก่อนสิ เธอถึงจะได้รางวัล แต่เอ๊ะไม่มีทางหรอก เพราะยังไงฉันก็เอาชนะทีมเธอได้ชัวร์อยู่แล้ว
ใช่ใช่เธอไม่มีทางพาทีมสอเหียน กระจอกกระจอก มาชนะทีมชื่อกิ๊บเก๋อย่างทีมฉัน หมอลำซิ่งไม่เลิศก็เชิดใส่ได้หรอก
โถโซกี้ เห็นใจฉันเถอะนะ ฉันขอชนะเถอะ ฉันจะเอาเงินรางวัลไปรักษาแม่ที่ป่วย เธอเห็นใจฉันนะ
อีกสองสัปดาห์ก็จะถึงวันแข่งจริง กระถินจึงนั่งรถโดยสารไปหาแม่ที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลในตัวอำเภอ
ป้ารถเครื่องงามแต่รถไหม เออ หอก็ได้มาเลย
แม่จ๊ะเป็นยังไงบ้าง แม่ต้องหายดี หนูจะต้องหาเงินมารักษาแม่ให้หายให้ได้ รักแม่นะจ๊ะ
แม่ก็รักกฐินนะลูก กฐินเป็นเด็กน่ารัก กตัญญูต่อพ่อแม่ ลูกต้องตั้งใจซ้อมกับเพื่อนๆให้ดีนะ แม่จะเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ แม่จะดูเขาถ่ายทอดสดทางทีวีนะลูก
โอ้ยออกฮอดตู้เย็นพร้อมมาแล้ว
จ้ะแม่ หนูจะตั้งใจซ้อม และนำเงินรางวัลมารักษาแม่ให้หายนะจ๊ะ
หลังจากที่กระถินบอกลาแม่และกราบเท้าแม่เพื่อกลับมาตั้งใจซ้อม ซึ่งต่างจากครอบครัวของโซกี้ พ่อแม่ตามใจหมดทุกอย่าง จึงทำให้โซกี้เป็นเด็กเอาแต่ใจ ไม่ยอมฟังใครและไร้เหตุผล
คุณพ่อคุณแม่คะโซกี้เกลียดเกลียดนางกระถินมันนัก มันทั้งเสียงดี เต้นเก่ง เรียนก็เก่ง แถมยังเป็นที่รักของเพื่อนๆอีก โอ๊ย อะไรอะไรก็ดีไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะ หนูละหมั่นไส้มันนัก
ลูกจะไปเกลียดกระถินเขาทำไม กระถินเขาเป็นเด็กน่ารัก แถมยังเป็นเด็กน่าสงสาร ทั้งยังมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่
ว้าย นี่คุณพ่อคุณแม่จะมารักนางกระถินมากกว่าโซกี้ไม่ได้นะ โซกี้ไม่ยอม โซกี้ไม่ยอม
พ่อกับแม่ก็รักลูกที่สุดนั่นแหละ เพราะลูกคือที่สุดของดวงใจพ่อกับแม่อยู่แล้วนะ พ่อกับแม่รักลูกที่สุดนะจ๊ะโซกี้
สองสัปดาห์ผ่านไปไวเหมือนโกหก
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้โรงเรียนของเฮาสิมีการประกวดร้องเพลงประจำปี
คือแต่ว่า
ในการแข่งขันนี้มีนำกันอยู่สองทีมคณะแรกได้แก่ทีมดินสอเฮียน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  คณะที่สองได้แก่ทีมหมอลำซิ่งบรดกระเสิร์ตใส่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  ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญรับชมรับฟังร่วมสนุกสนานกับทีมแรกทีมดินสอเฮียนนบัดนาวเลยครับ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 
ฟัง
อาจจะไปไก่กองไฟอะไรนะขยับไม่อีก
ครูให้ฉายาเด็กหญิงดินสอเหียน มันไปโรงเรียนน้อยนิดติดกระเป๋าสิบบาทต่อวันเพื่อความฝันอดเอา ไม่รวยอย่างเขาเราก็ไม่ยอมแพ้ จนก็ไม่แคร์ จะสู้เพื่อวันที่รอ วันเปิดภาคเรียนเพื่อนๆมีชุดใหม่ กระเป๋าสะพายปากกาสมุดดินสอ ต่างกันกับเราใส่ชุดเก่าพี่สาวโต เก่าเก่ามอซอแต่เราก็ภูมิใจ ฉายาว่าดินสอเหียน แต่การเรียนบอกแพ้ผู้ใด ดินสอสั้นแต่ความฝันยาวไกล ชุดนักเรียนมือสองไม่อายใคร หนังสือเรียนมือสองไม่เป็นไร ยังยิ้มสวยเพราะหัวใจไม่ท้อ เพราะหัวใจไม่ท้อ ไม่นานหรอกนะเด็กหญิงดินสอเหียน จะขีดจะเขียนให้ถึงวันที่รอ ลำบากเพียงใดหากแรงใจมีพอ จะใช้ดินสอเหียนเขียนทางเดิน
เป็นจังไดครับท่านผู้มีเกียรติ
เห็นอยู่
จบลงไปแล้วกับการแข่งขันยิ่งใหญ่เลิศหรูอลังการ ของทีมดินสอเหียน
โอ้ยไม่ได้ขออนุญาตปูชานนท์เลยเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ
ในลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับทีมที่สอง ทีมหมอลำซิ่งบลดกันเสิร์ตใจครับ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 
นั่นมาแล้ว สอยสอยพี่น้องฟังสอย ไอ้ลูกเสือนี่สุดยอดแต่ความมั่นผู้ใดที่เฮ็ดหมันบ่ต้องนั่งชม
มวนบ้านเฮามวนพนาพอกัน มารวมประชันและช่วยกันละสุดแรง หุ่นเนื้อหุ่นไก่ก็ช่วยกันจัดแจงหม้อข้าวหม้อแกงเฮากะแบ่งทั่วถึง
โอ้ยมันเป็นตะมวนหลายครับ
วันนี้เล่นสนุกจริงๆเอ้ามีหมอลำซิ่งเบิงแล้วตกตะลึงทั้งเด้งทั้งเป่าหุ่นกระสุดสะพรึงเต้นจังหวะชึดชึงกระชึงใจจริงๆ ขาขาวขาวแล้วคือเป็นตาสะออนเห็นแล้วอ่อนซอนขาขาวสาวลำซิ่งมาเต้นนานละมีแต่เอวสปริง ฟังหมอลำซิ่งละทั้งไก่ทั้งยาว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 ละว่ายาวยาวละว่ายาวยาวเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ
บ่เต้นแต่รักหัวครับ ผู้ใดนั่งซื่อๆติดหนี้ธกสครับ
มวนเอามวนละมวนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาว
อ้วนเห็นหนังอ้วนอ้วนอ้วน
เต้นอาหารกะทั้งมันทั้งยาวเบิ่งขาขาวละสาวหมอลำซิง
อ้าวหลีกทางให้อบตจักบาทเลยนะพอผู้ใหญ่อย่าว่าสั่นที่เขาสิซอยเด้อบาทอ้าวพี่น้องฟังซอย อ้าวซอยซอยซอย นกกระแตบินความไปไทยผู้ใดจะได้ของใหญ่ให้ไปซื้อรถสิบล้อเด้อนี่ก็ซอย เอา ฟังหมอลำสิ่งเมียงูต่อบ่นี่อ้าวยาว
จบไปแล้วกับการแข่งขันทั้งสองทีม ที่สุดบนเวอร์อลังการอโลหะ และลำดับต่อไปที่เป็นการประกาศผลการแข่งขันทีมที่ชนะ
ข้างข้างข้าง
และได้รับรางวัลเงินหนึ่งแสนบาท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 ไปครอง ได้แก่ทีม ทีม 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 ทีมดินสอเหียนค่ะ
พี่นาจ้างหนัง
แล้ว ฉันดีใจจังเลย ฉันจะมีเงินไปรักษาแม่ฉันแล้ว แม่ฉันจะได้หายป่วยแล้วเธอ
แบงโมเนี่ยล่ะ
ณ โรงพยาบาลประจำอำเภอ
เส
แม่จ๋า หนูทำสำเร็จแล้ว หนูชนะเลิศการประกวดร้องเพลงประจำปี เราจะมีเงินรักษาแม่ให้หายป่วยจากโรคมะเร็งแล้วนะ แม่จ๋า หนูมีวันนี้ได้ก็เพราะแม่นะจ๊ะ
แม่ก็ภูมิใจในตัวลูกที่สุด แม่จะดูแลตัวเอง เพื่อรักษาโรคให้หาย และเราสองคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูก
จากละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราพยายามทำสิ่งใด ด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่น จะเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ และความกตัญญูรู้คุณนั้นย่อมเป็นบ่อเกิดของคนดี
นานเมื่อไรจะได้กลับ
พวกเราชาวป ห้าทับห้า ก็ขอจบการนำเสนอละครเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ